จะมีเชือกนะครับไว้ให้ดึงออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม ปั๊บ สวัสดีครับกราบสวัสดี FC และลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการจุดจ่ายตังค์ซึ่ง EP นี้ผมจะพาท่านมาดู สิงห์และช้างแกะนะครับ รุ่นรวยรับทรัพย์100 ปีนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ อย่างที่รู้นะครับหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยท่านสืบพุทธคุณมาจากหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่ง สิงห์แกะเนี่ยก็เป็นวัตถุมงคลที่ดังมากๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ และรุ่นนี้นะครับพิเศษมาก1ชุดนะครับมีทั้ง สิงห์แกะและ ช้างแกะนะครับ รุ่นนี้นะครับ ทางวัดจัดสร้างเพื่อนำปัจจัยถวายหลวงพ่อนะครับมาดูภายนอกกันก่อนนะครับนี่ภายนอกนะครับ จะมีสิงห์แกะและช้างแกะนะครับนี่ สีขาวสวยงามอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงสวยหรูนะครับ แล้วก็ จะพิมพ์ว่ารวยรับทรัพย์100 ปีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม อันนี้นี่ อยู่ในกล่องสวยงามนะครับ สิงห์และช้างเนี่ยมีเลขโค้ด run number ทุกองค์นะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่ขนาดของ ตัวสิงห์นะครับจะใกล้เคียงกับเหรียญบาทเลยนะครับอันนี้ขนาดเทียบกับเหรียญบาทนะครับ สำหรับ ผู้หญิงก็ห้อยได้ผู้ชายก็ห้อยดีนะครับ ลักษณะของสิงห์แกะนะครับก็จะดวงตาเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีจุดอยู่ข้างในนะครับมีหมึกสีแดงนะครับผม แล้วก็ ตรงปากนะครับก็คือ จะเป็นเหมือนลักษณะอ้าปากแล้วก็แลบลิ้นนะครับทำให้ ช่วยในเรื่องทั้ง มหาอำนาจแล้วก็ การค้าขายนะครับผม ตัวขวัญของสิงห์นะครับก็จะเป็นเลข1ไทยนะครับนี่สวยงามมาก นะครับ ดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ อยากให้ท่านจดจำตัวหางสิงห์นะครับแล้วก็ลักษณะการแกะไว้ให้ดีนะครับแต่ว่างานจะเป็นงานแฮนด์เมดนะครับอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆทุกองค์นะครับ นี่ แล้วก็ตัวฐานนะครับผม จะยิงเลเซอร์คำว่าพัดนะครับแล้วก็เลข run number นะครับมีเลข run number ทุกองค์นะครับผม อย่างองค์นี้ก็จะเป็น374นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปช้างแกะนะครับผมนี่สวยงาม นี่ครับผม ถ้าเทียบกับเหรียญบาทก็จะใกล้เคียงกับองค์สิงห์เมื่อกี้นะครับ นี่แต่ว่าความหนาเนี่ยจะหนากว่านะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็จะมียิงเลเซอร์คำว่าพัดนะครับแล้วก็เลข run number ทุกองค์นะครับ สิงห์กับช้างเนี่ยจะเป็นเลข run number องค์เลขเดียวกันนะครับ นี่ ด้านบนนะครับจะมีการเจาะนะครับนี่ เป็นเจาะรูแต่จะไม่ทะลุนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยงามมาก ช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรานะครับ ซึ่ง พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยได้ทรงช้างแล้วก็ทำการ กอบกู้บ้านเมืองเราตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ นี่ ช้างก็เลยถือเป็น สัตว์มงคลอย่างหนึ่งนะครับใครมีไว้ที่บ้านหรือว่าบูชาเนี่ยก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวผู้บูชาเองนะครับ นี่ รวมถึง ก็จะช่วยในการ ปกปักรักษา บ้านเรือนของเรานะครับแล้วก็ ปกป้องนะครับภยันตรายต่างๆนะครับแก้ขุนไสยนะครับนี่ ชุดนี้นะครับผมว่าคุ้มมากนะครับ1กล่องเนี่ยได้ถึง2องค์นะครับแล้วก็ลักษณะกล่องเนี่ย สวยงามมาก จะเอาไว้บูชาเองที่บ้าน หรือจะไปเลี่ยมห้อยบูชาหรือแม้แต่เอาไปเป็นของขวัญเนี่ยก็เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่ถือได้ว่า ถูกใจผู้ให้ประทับใจผู้รับนะครับใครที่สนใจนะครับผมพอมีให้แบ่งปันยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ